โอ้ ใหญ่ๆ บ่าวเขียว บ่าวเขียว ใจเย็น ใจเย็น กำลังมา โอ้ มันอยู่เทิงเสียกตัวน่ะ ก่อนแล้ว ก่อบ่เป็นหยัง ก่อมาเลย
โอ้ แดงนี่ครึ่งเลยพุ่นน่ะ
เออ ก่อมาเลย ก่อมาเลย พุ่นน่ะ โอ้โห โห พันเบ็ดสักซะเนาะ เข้าไป บ่าวเขียว เข้าไป กึบ เรียบร้อยบ่ มันอ่อน อยู่ไสละปลามัน กึบ หัว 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 โอ้ ตัวใหญ่หลาย เขาบ่ล้ม ตัวใหญ่มันเขาบ่ล้ม ผ่อนเชือกให้เพิ่นได้ดอกล่ะ เออ นั่น ทางหนึ่งบ่ผ่อนเชือกเนาะ ปากมันลอยอยู่ โอ้ บ่อยู่ 4 โล เดี๋ยว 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 มาตรฐานอยู่พี่น้อง แต้มที่ 4 บ่าวอ้น หมายใหม่ครับพี่น้อง หมายใหม่ บ่าวน้อยมาบ่ทันพุ่นครับ โอ้ เพิ่นมาก่อนแต่เช้า เป็นได เอาขึ้นได้ไปบ่าวอ้น หมุนพี่น้อง หมุนหา เห็นแต่บ่าวเขียวดึง ดึงจึ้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 งอยู่ ปลาดึงบ่าวเขียวพี่น้อง มันบ่าวเขียวดึงปลาเด้ โอ้ย คือหกแถวบ้านเนี่ย ไปได้บ่เนี่ย หกกะแคะ มันจะตกบ่บังครับพี่น้องท่า ว่าสิพามาเบิ่งปลา คือพาอยู่ท่าหกกะแคะ โอ้ มีหอดบางอย่างพี่น้อง โอ้ มีต้นหิน พุ่น ไสล่ะ บ่าวอ้น โอ้ย ไปบ่ได้ โอ้ คืออยู่ไกลแท้ ไสล่ะ บ่เห็นเลย ได้อีกตัวแล้ว โอ้ สองแล้วบ่ จักโล ประมาณ 2 โลบ่
โอ้ย บ่สามพุ่นบ่
บ่สามพุ่นบ่ติ ตัว เอ้ แม่นอีหลีบ่เหี้ยเนี่ย มันสิหลุด เอาขึ้นมาทางก่อน มันสิหลุดว่าซั่น ว่าสิถ่ายตอนดึงให้เบิ่งพี่น้องมาบ่ทัน พูดนะ โอ้ สาม เว้ย
สามเกือบสี่พุ่นเดียว
สามเกือบสี่พุ่นแล้ว คันใหญ่ปานเนี่ยพี่น้อง พูดอีกตัวหนึ่งอ่ะ โอ้ จัดมาสองแล้วพี่น้อง บ่าวเขียวมาก่อน หมานแท้ได้ไปฝากพี่น้องแล้ว มื้อเนี่ย ป้า ตัวนี้แฮงใหญ่ ตัวนี้บ่หามันบ่ เอาขึ้นไปเทิงไป ที่ใส่นี่ เอาเป็นแปลนพุ่นละไป เบิ่งข้างบน แต่บ่าวน้อยหมุนมาก็ยากพี่น้อง พุ่นจักมันยังไปยังยุ่งกันอยู่ <laughs> อุ้ยอะอยู่ มันต้องเจาะทางใหม่ครับพี่น้อง บ่อทางใหม่ หมายใหม่ครับพี่น้อง นี่ครับ โอ้ นี่หอดทางสียาง หญ้าหนามพี่น้อง พุ่น เรียกว่าบาป หมุนเอา เอา ย่านพี่ย่านน้องบ่เห็นนำ หมุนเข้าไปว่าซั่นน่ะ หมุนเข้าไปแล้วออกก็สิบ่ได้ <laughs> นะครับ ก็สวัสดีพี่ๆน้องๆ สวัสดีท่านผู้ชมครับผม มื้อนี้บ่าวน้อยก็มาหาอยู่หากินนะครับ ก็ได้หลายก็ไปฝากพี่น้องคือเก่าแหละครับ นี่ครับ คนหมันครับพี่น้อง คนหมัน
ติดเบิด
บ่าวเขียว หัวตะเอาแนวตักมาฮอดพอดีครับ ได้ดึงปลาเลย เอาแนวตักมา โอ้ย มันติดหลายดวงได้เบ็ดจังใด
เบ็ดสามดวงนี่
เอาปานนี้ล่ะมันก็อยู่ ได้ดึงสองตัวแล้วติ ขีบไปดูของใหม่
เอาเบ็ดออกก่อน
เอาเบ็ดออกก่อน เบ็ดกะกอพอเบ็ด เอาขึ้น มาอ้น โอ้ ของใหม่ครับพี่น้อง ลองของใหม่ พุ่นตัวพุ่นใหญ่กว่าตัวนี้อีก เออ เอาใส่กันเบิ่งเอา สองตัว ตัวนี้ประมาณเกือบ 4 ดอก 3 กว่าเกือบ 4 อยู่
โอ้
นี่ตัวนี้ใหญ่ ใหญ่แฮงนี่ ออกก็เบิ่งดู เอามาเลี้ยงใส่กันเบิ่งดู ตัวใดใหญ่ครับ ตัวพุ่นแล้วใหญ่
ตัวนี้ใหญ่
แต่ว่าตัวใหญ่ครับ ตัวเบ็ดขาด
เบ็ดขาด
เออ ตัวเบ็ดขาดนี่ใหญ่ครับพี่น้อง เบ็ดขาดเนี่ย เพราะว่ามันบ่เห็นนี่ บ่ได้ขึ้นมาทั้งพี่นี่ แสดงว่าใหญ่ครับ เบ็ดขาดเนี่ย พุ่น นี่ครับ
สองตัวอย่าไป
โอ้
คนละไซส์เลย
คนละไซส์อยู่ ลื่นกันเป็นโลพุ่นล่ะ เบิ่งความใหญ่แล้ว ลื่นกันเป็นโล 5 โลขึ้นบ่
กว่าพุ่นเลยนี่
ฮะ 5 โลเกือบ 6 โลพุ่นนี่เนาะตัวเนี่ย 5 โลเกือบ 6 โล เนี่ยพี่น้อง ถือว่าหมานแฮงมื้อนี่ นี่ครับตัวหนึ่ง ปลาอยู่ทางไหนบ่าวเขียว มันอยู่เลาะ มันอยู่เลิกบ่
บ่ บ่เลิก บ่เลิก
อยู่เอาน้ำตื้นบ่ ตีเป็นตื้น
เอาน้ำตื้นนี่แหละ
เอาบ่าวเต้คือหมุนแกนั่นหมุนแกนี่ เอา โอ้ ให้อาหารปลาก่อนบัดบ่าวเต้ โอ้ เอาเมียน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  เอาสิแต่งอุปกรณ์คือกันบัดเนี่ย เมียนเมียน เดี๋ยวพี่น้อง ไปอีกแล้วบ่าวเขียว บ่าวเต้เอาหัวอาหารไม่ปลาย่างไปดึกสะ <laughs> เออ ใส่เงียใหม่ครับพี่น้อง นี่ครับหมายนี่ ย้อนแสงจักหน่อยแล้วครับพี่น้อง แต่ว่าหกคัก บ่าวน้อยหมุนเข้าไปว่าหั่นครับ คุณบ่าวเขียวมันไปอยู่พุ่น มุมพุ่นนี่ครับ เดี๋ยวมารอลุ้นนำกันอีกครับพี่น้อง ว่าจะได้ลุ้น บ่าวอ้นสิได้ลุ้นบ่ บ่าวน้อยสิได้ลุ้นบ่ พ่อโตบ่ นี่ครับพี่น้อง วิถีชีวิตแรงงานไทย โอ้ ไปฝากพี่น้องเขาจักตัวนี่ก็ได้ลาบพอดีละเนี่ย
เออ คักเลย
เออ หามันได้จักตัวสองตัวตื้มกันซ้ำ ซ้ำได้ไป เอาไปแช่น้ำไว้ก่อน แบบให้กินสดๆเลยนะครับพี่น้อง ทำสดๆนี่ครับ เดี๋ยวรอลุ้นนำกันครับพี่น้อง เอาอีกแล้วครับบ่าวเขียว ลงไปว่าอ้นมันสิหลุดกันดิ ทันวะ ทันวะ เอา คือตักบ่ถึงจักเทื่อเนี่ย
ตักปลา ตักข้างหาง
ตักหางเลย หัวเขาเลย
เรียบร้อยพี่น้อง ยกบ่ขึ้นมันสิหักดิ ค่อยๆลากขึ้นมา มาตรฐานอยู่พี่น้อง เอาขึ้นมา ขึ้นมา
หนักเลย
ขึ้นมา โอ้ รุ่น 3 โลอีกแล้ว สองคันหลุดคันหนึ่งได้คันหนึ่งบ่าวเขียว เข้าสองครับพี่น้อง มันๆคือเก่าครับ เด็กบอก คุณ ปลาในใหญ่ มาตรฐาน
พอได้ปลาที่นี่หน่อย
เอาแม่ไปเอาซอยเพิ่นแม่บ่าวอ้น หาแนวคีบกันหั่น
หลุดแล้ว หลุดได้อีก
หลุดพอดีติ หลุดก็เอาปลามาเลย โอ้ เกือบบ่ได้ตัวเนี้ย
หลุดเลยบ่
หลุดแล้ว หลุดแล้ว
ขึ้นมาพอดีหลุดเลย ถุงปลาใส่ถุงปลาใหญ่เฮา มาตรฐานพี่น้อง แต้มสามแล้ว แต้มสามแล้ว เปลี่ยนกันพี่น้อง บาดนี้บ่าวอ้น เป็นของบ่าวอ้น แต้มที่สี่ บ่าวเขียวตักบาดน่ะ นี่ ใจเย็น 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 ปลาใหญ่ๆ ต้องใจเย็น เจิมเบ็ดใหม่ครับบ่าวอ้น มีแต่บ่าวน้อยบ่ได้ดึงนำหมู่ตอนเนี้ย
โอ้ ไปแล้ว ไปแล้ว
เป็นไดไปทางใด ว่าไปของเบ็ดแล้วบ่ มันของกันแล้วบ่ ใจเย็น ใจเย็น ปุ่น ปล่อย ปล่อย เล่นมัน เล่นก่อน เล่นก่อน ตัวใหญ่เติบ มันเมื่อยก่อน บ่ของดอก มันหลอดใต้สาย ครับ เบ็ดบ่าวน้อยอยู่พุ่นครับ บ่น่าจะของดอก ครับ บ่าวเขียวเตรียมตัวตัก แต้มที่สี่
ไปลงข้างล่างเลย
เยี่ยมเลย
ใจเย็น ใจเย็น โอ้ ดึงเกือบสุดเลยสิมันน่ะ
มันเกาะเบ็ดเจ้าเลย
บ่เกาะ มันหลอดใต้
บ่เกาะ เกาะเลยหน่อย มันทับเส้นอยู่หั่นน่ะ
โอ้ มันถึกเส้นแล้ว ผมยังเกาะ มันเกาะขึ้นมาเลย เอาปลาซะก่อน
พูดน่ะ โอ้ แดงครึ่งอยู่
โอ้ แดงอีกครึ่ง โอ้ มันอยู่ใต้เสียก โอ้ ใหญ่ๆ บ่าวเขียว บ่าวเขียว ใจเย็น ใจเย็น กำลังมา โอ้ มันอยู่เทิงเสียกตัวน่ะ ก่อนแล้ว ก่อบ่เป็นหยัง ก่อมาเลย
โอ้ แดงอีกครึ่งเลยพูดน่ะ
เออ ก่อมาเลย ก่อมาเลย พูดน่ะ โอ้โห โห พันเบ็ดสักซะเนาะ เข้าไป บ่าวเขียว เข้าไป จัดการ ปวดแขนแล้ว ปวดแขนแล้ว ก่อมาโลด บ่เป็นหยัง ม้วนก่อมาทั้งสองคันบ่ เอาปลาขึ้นมาซะก่อนคันแรก เข้ามาแล้วครับ เข้ามาแล้วครับ เข้ามาแล้ว เข้ามาแล้ว แต้มที่สี่เป็นของบ่าวอ้น โอ้ย บ่าวน้อยก็ได้นำเครื่องหนึ่งเด้อเนี่ย ก่อเสียกมานำเนี่ย เอา เอา เอา
โอ้ ตาย ตาย
เอา
หามันอยู่
เอา ใจเย็น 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 เอาเข้ามาพี้ก่อน เข้ามาพี้ก่อน คือบ่เข้า
ตายเลย ตายบ่แม่นเนาะ
โอ้ย ตายเลย บ่แม่น
ย้อนแสงจักหน่อยทางนี้พี่น้อง คือเรียบร้อยบ่ มันอ่อน อยู่ไสละปลามัน
นี่มันเมื่อย
กึบ หัว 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 โอ้ ตัวใหญ่หลาย เขาบ่ล้ม ตัวใหญ่มันเขาบ่ล้ม ผ่อนเสียกให้เพิ่นได้ดอกล่ะ เออ นั่น ทางหนึ่งบ่ผ่อนเสียกเนาะ ปากมันลอยอยู่ โอ้ บ่อยู่ 4 โล เดี๋ยว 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 มาตรฐานอยู่พี่น้อง แต้มที่ 4 บ่าวอ้น โอ้
สิล่ม
สิล่ม มันสิล่ม พุ้น
โอ้
ใหญ่พี่น้องใหญ่ โอ้ 5 โลแล้วเนาะ บ่แม่น 4 ดอก เอาถุงนั้นมาใส่ก็ได้ เอาขึ้นไปพุ้น ไปใส่ถุงพุ้น ถุงนี้มันเต็มแล้ว มันสิขาด ไปใส่ถุงพุ้น
ใส่ถุงก็ได้
มีกี่ถุง
นั่นเด้ถุงหนึ่งอยู่หั่นน่ะ
มันถุงหนึ่งมัน
ถุงหนึ่งอยู่ท่าพุ้น เอาปลาขึ้นไปก่อน ยกขึ้น โซ่ โซ่พี่โซ่น้องเฮาเบิ่งดู อย่าว่าบาปพี่น้องรุ่นนี้ อ้นปลาใหญ่คือกันนะ ทางแบนมาดู เออ นี่มันก็จะเห็นโตน เอาแตะสันมา เพีย อ้นปลาใหญ่พี่น้อง อ้นปลาใหญ่ เขียวกับปลาใหญ่คือกัน เอาสีดน้ำใส่ มาวิทย์ เบิ่งดูบันโซโดจักแต้ม นี่ครับพี่น้อง มาสรุปนำกันบัดเนี่ย นี่ครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าครับ รุ่น ตัวนี้โลอยู่เนาะ โลอยู่ดอก
ใช่ปะ
ตัวนี้ เออ ถึงโลอยู่ดอก
เกือบ เกือบ
เออ บ่โลขาดหน่อย นอกนั้น 3 โลขึ้นพี่น้อง 3 โล 4 โล งามๆ ครับพี่น้อง มาตรฐานครับ แต้มที่ 5 บ่ได้ถ่ายครับ ตัวนี้ครับ ตัวที่ 5 ครับพี่น้อง เกือบโล ของบ่าวเขียวครับ สรุปแล้วแต้มที่ 5 บ่าวน้อยบ่ได้ถ่าย ไมค์ตกน้ำ เลยบ่ได้ถ่ายนะครับ มาชมนำกันตอนเข้าบ้านนี่ครับ ก็สิเอาไปฝากพี่ฝากน้องเฮานะครับ นี่แหละ หาอยู่หากินมื้อนี้ พอได้ไปฝากพี่ฝากน้องครับพี่น้องนี่ครับ ตัวนี้ก็ 5 โลขึ้นนะครับ โอ้ ได้สองตัวนี่ประมาณ 5-6 โลอยู่ครับนี่ สองตัวนี่ ใหญ่แฮงครับนี่ 5 โลไหมสง
นี่เหรอ
5 โลกว่าอยู่เนาะ
มันจะ 5-6 โล
5-6 แล้วมันตัวใหญ่ ตัวนี้ก็ประมาณ 4 เนี่ย สองตัวนี้ประมาณ 4 โลแหละ 3 โลกว่า 4 โลนะครับพี่น้อง ก็สิประมาณนี้ครับ เดี๋ยวบ่าวน้อยก็จะได้เตรียมตัวนะครับ เอาไปฝากพี่ฝากน้องเขาบัดนี้ สดๆ เลยครับพี่น้อง มื้อนี้สดๆ นะครับ น้อยโคกกลางก็ขอขอบพระคุณสำหรับพี่ๆ น้องๆ และท่านผู้ชมที่เข้ามาติดตามรับชมเป็นกำลังใจมาโดยตลอดครับผม ครับ สวัสดีครับ คลิปหน้าพ้อกันใหม่ครับพี่น้องครับ เดี๋ยวรอชมตอนบ่าวน้อยไปฝากพี่ฝากน้องเขา เดี๋ยวไปชมแคมป์คนไทยนำกันครับพี่น้องครับ แคมป์คนไทยในประเทศอิสราเอลนะครับพี่น้องครับ